ต่อไปนะครับแน่นอนนะฮะเราก็หวังว่ารายการของเรานั้นจะเป็นรายการที่อยู่ยงคงกระพันนะครับและก็อยู่กันได้แบบยาวนานอยู่กันแบบในระยะยาวนะครับ in the long อะไรเอ่ยแปลว่าในระยะยาวเนี่ยครับในระยะยาว
In the long term.
In the long อ่าได้ครับแต่ถ้า long term ก็เหมือนเดิมครับมันก็จะกลายเป็นอะไรฮะเป็นแค่เหมือนการแปลทั่วไปซึ่งมันก็เป็นแต่ว่าวันนี้เกมของเราคือนะมีความหมายแฝงใช่ไหมนั่นนะครับมีความหมายแฝงนี่ครับ
Run walk pet <laughs> dance <laughs> เอ่อมาราธอน
เปล่าผมก็เห็นคุณก็ตอบมาหลายอันแล้วนะครับผมก็ทำไปเรื่อยไม่ผมไม่มันอาจจะมีอันหนึ่งถูกก็ได้แต่ผมเห็นคุณเดาไปเรื่อยแสดงว่าคุณยังไม่มั่นใจในสักคำตอบไงใช่ไหมฮะจงเลือกอันสุดท้ายมาครับ
ไม่ถูกสักอันเลย The long run นะฮะ
In the อะไรนะ
In the long run.
In the long run คุณคิดว่าผมกำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมหรือเปล่าใช่ใช่ไหมผมทำท่าโอเคนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
In the long run ถูกต้องนั่นเองนั่นนะครับ so in the long run เราก็หวังว่า so we hope this show นั่นนะครับนะครับ can can go on in the long run หรือว่าคือ in the long run ก็คือนะครับก็คือคือในระยะยาวเนี่ยครับ